งี่เง่าค่ะ จะกินเปียกงอแงงอแงก็นะให้กินไปครึ่งซองในบ้านแม่อ้อมไม่ให้กินเลยนะเพราะว่าในบ้านเนี่ย เยอะ เปลืองมากนานๆให้ทีค่ะให้บ่อยๆไม่ได้ อ่าเดี๋ยวแม่อ้อมจะพูดถึงเรื่องดำก่อนนะคะ แม่อ้อมจะพูดถึงเรื่องดำก่อนเดี๋ยวเอาใครเป็น background ดี เอาใครเป็น background ดีพูดเรื่องดำเดี๋ยวเพื่อความวุ่นวายหรือเปล่าอ่ะ คือ แม่อ้อมไปรับดำมาเมื่อวันอังคารนะคะเรียบร้อยแล้วรับมาเมื่อวันอังคารเรียบร้อยแล้วอืมเดี๋ยวโอ้ยลูกวุ่นวายมากเลยอ่ะ อย่านะคะน้องฟ้าอย่านะคะคุณแม่จะคุยกับ เอฟ ซี ค่ะคุณลูกมาออกมาห่างๆ ก็คือดำเนี่ย เหมือนเดิมนะคะอาการก็คือเหมือนเดิมคลิปเนี่ยแม่อ้อมถ่ายตั้งแต่วันอังคารนะคะคลิปดำแต่ว่าแม่อ้อมอ่ะไม่ได้ลงเพราะว่าแม่อ้อมยุ่งมากเลยสองสามวันเนี่ยเพราะว่าพ่อก็เข้าโรงพยาบาลด้วยแล้วก็อ่า วันที่ไปรับดำรีบกลับมาก็ต้องรีบทำงานก็เลยไม่ทำให้แม่อ้อมไม่ได้ไม่ได้ลงคลิป ทีนี้เนี่ยแม่อ้อมจะเล่าเรื่องดำก่อนก็คือดำเนี่ย ก่อนที่ดำจะกลับวันหนึ่งเมื่อวันจันทร์นะคะแม่อ้อมก็ไปคุยกับคนนั้นนะคะคุยไปคุยมาคุยไปคุยมา เขาบอกว่าเขาเลี้ยงดำมาตั้งแต่เล็กๆแต่เขาไม่ใช่เจ้าของมันก็ตลกนะคะเลี้ยงดำมาตั้งแต่เล็กแต่ไม่ใช่เจ้าของคือมันเขาเขาอาจจะกลัวว่าเราจะไปเก็บเงินเขาหรือเปล่าบอกก็ไม่ได้พูดอะไรแม่อ้อมก็เฉยๆนะเสร็จแล้วก็เลยแบบเออก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแม่อ้อมเอาดำมาอย่างนี้อย่างนี้นะเอามาไว้ตรงนี้นะเขาก็ เขาก็แบบคือใช่เพราะเขาเป็นเจ้าของไงคะอ่าเขาก็โอเค เสร็จแล้วก็เรื่องยาเรื่องอะไรแม่อ้อมก็บอกเขาแล้วแต่ว่า อาการของดำอย่างที่เห็นนะคะว่าคือทางโรงพยาบาลมีคุยกับแม่อ้อมแล้วว่า รักษาไม่หายอยู่แล้วคือเราเราก็รู้อยู่แล้วเรื่องนี้ว่าเรื่องเรื่องรักษาไม่หายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะคะรู้อยู่เต็มอกว่ามันอุ๊ย <laughs> ออกไปตีกับเขา <laughs> ไอ้ลูกออกค่ะไอ้ลูกออกไม่ได้เตรียมจะออก <laughs> ดูไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปคุยตรงพี่ฝนดีกว่า ก็ เอ่อสภาพของดำอะคือคือไม่ไหวจริงๆนะคะทีนี้วันนั้นที่แม่คุยกับทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า รักษาไม่หายยังไงก็เป็นอย่างนี้ตลอดวันสองวันก็เป็นวันสองวันก็เป็นคือกินข้าวได้ก็กินกินข้าวไม่ได้ก็หยุดไปเสร็จแล้วก็มันก็พยายามฝืนกินเนื่องจากว่า ในปากมันอะ คือแย่มากค่ะแล้วก็ฟันที่หลุดเนี่ยนะคะมันจะมีฟันมันที่หลุดออกมาหลายซี่และทีนี้อาหารมันเข้าไปอุดในซอกฟันก็เลยทำให้เกิดอาการ เจ็บแล้วก็ทำให้น้ำลายไหลยืดนะคะแล้วแผลก็เป็นเป็นในปากก็เป็นแผลทีนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นเอดแมวมันจึงรักษาค่อนข้างยากนะคะเขาก็เลยบอกกับแม่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่มีทางที่จะหาย เขาก็เลยให้แม่อ้อมเอากลับเขาก็ไม่อยากให้เราเอาไว้อะนะคะเขาก็นะที่โรงพยาบาลนี้จะไม่เหมือนที่โรงพยาบาลในหมู่บ้านแม่อ้อมนะคะเขาจะดูแลเขาจะดูแลแค่ตามตามตามสภาพอย่างหนึ่งแต่ถ้าในโรงพยาบาลที่แม่อ้อมอยู่เนี่ยมันจะแพงก็จริงนะคะแพงมาก แต่เขาก็จะล้างปากมันทุกวันนะคะแต่ตอนที่มันกลับมาแม่อ้อมก็เห็นน้ำลายมันก็ยืดเหมือนเดิมจะแพงจะถูกมันก็เหมือนเดิมไงก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่อ้อมก็เลยเอากลับเอากลับมาก็นะคะแม่อ้อมก็เอาไปตั้งไว้ที่บ้านเขาอ่าเขาก็ปล่อยมันออกมาให้มันกินนู่นกินนี่แล้วล่ะค่ะแต่แม่อ้อมก็ไปก็ไม่เห็นมันนะเพราะว่าไอ้ดำมันก็ซ่อนตัวอยู่แล้วโดยปกติเราก็จะเห็นมันค่อนข้างยาก ก็นั่นแหละค่ะส่วนค่าใช้จ่ายของดำก็คือ สี่พันหนึ่งร้อย ส่วนที่เหลือแม่อ้อมตรงนี้แม่อ้อมขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้รับ อ่ะที่ได้บริจาคให้แม่อ้อมมาเนี่ยนะคะเอามาฉีดวัคซีนแตะเอียนะคะก็คือแตะเอียแม่แตะเอียแล้วก็น้องแตะเอียแล้วก็ปอปื๊ดแล้วก็ม่อนนะคะส่วนที่เหลือนะคะส่วนต่างทั้งหมดที่เหลือแม่อ้อมก็จะแจ้งในในช่องอ่าในในชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อมรีบทำอะไรเสร็จจะต้องรีบไปดูพ่อเพราะว่าพ่อแม่อ้อมก็ อายุเยอะแล้วนะคะแปดสิบห้าแล้วแกก็พอเลือดจางเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะคะอาจจะหัวใจวายได้ก็เลยต้องให้เลือดแล้วก็ ค่าไตแกสูงมากคาดว่าภายในปีนี้ น่าจะฟอกไตนะคะถ้าฟอกไตเนี่ยคือแม่อ้อม ต้องไปวันเว้นวันเลยนะคะ คือพาไปวันเว้นวันแม่อ้อมจะแบบแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยอะนะเราก็นะก็ดูแลแกไปจนกว่าแกจะอ่า ไม่ไหวนะคะก็ดูไปก็ดูแลไปเพราะว่าตอนนี้มันไม่คือน้องๆก็ทำงานกันหมดไม่มีใครมีแม่อ้อมคนเดียวที่ไม่ได้ทำงานนะคะมีแม่อ้อมคนเดียว ก็ต้องแบ่งเวลาถามว่ากลับมาค่อนข้าง ไปกลับก่อนไปหรือว่าหลังไปกลับมามันก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะมันยุ่งมากก็เลยทำให้ไม่ได้ลงคลิปอ่าก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นคลิปของอ่าไอ้ดำนะคะกับนภาส่วนนภาเนี่ยแม่อ้อมหนักใจมากคือมันไม่ยอมกินข้าว แม่อ้อมต้องยืนเฝ้ามันทุกวันทุกมื้อค่ะเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าวานแม่อ้อมไม่ได้เฝ้ามันนะเพราะรีบ อ่ะเพราะรีบเพราะต้องพาพ่อไปเจาะเลือดเพราะยังไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรใช่ไหมคะไปเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขตรวจตรวจเลือดตรวจสุขภาพปรากฏว่าพอกลับมา นกกินหมดเลยค่ะรอบเช้าเละเทะกระจายหมดเลยรอบเย็นแม่อ้อมก็รีบอีกเพราะกลับมาช้าก็เอาของวางไว้ให้มันไม่กินค่ะแต่เช้าเนี้ยกินหมดซองเลยคือแม่อ้อมต้องยืนเฝ้าอ่ะเออแม่อ้อมก็หนักใจกับมันเหมือนกันนะก็เดี๋ยว เรื่องของมันเดี๋ยวแม่อ้อมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะตอนนี้แม่อ้อมไปทำงานต่อก่อนนะคะ
ก็ยังไม่กิน
แม่ว่ามารับดำท้ายซอยแล้วนะคะ นะตอนนี้คือมันเอาอีกแล้วเนี่ยคือมันไม่หายอะค่ะ ดูสภาพมันดิ กุ้มใจเลยอะเราก็ยังคืออยู่สิบวันแล้วก็ยังเหมือนเดิมอะ เอาไงดีเนี่ย มันแย่มากเลยนะคะ ไปไหนเข้าบ้านไป จะไปไหนลูก แม่อ้อม ดูสภาพมันเลยนะแบบแย่มากเลยอะหนูจะไปไหนอะ เข้าบ้านไปลูกเราอุตส่าห์เปิดรั้วให้มันเข้าไปแล้วนะ เข้าบ้านไปดำ สภาพแย่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมค่อยอธิบายให้ฟังนะคะ เนี่ย กลุ้มใจเลยค่ะเดินโซซัสโซเซเนี่ย มันไม่ยอมอยู่ที่บ้านมัน ดำจะไปไหนอ่ะดำ หนูจะไปไหนลูก ไม่ไหวแล้วนะ อย่างนั้นก็อยู่ในกรงไปก่อนไหมอ่ะ เช้านี่ไม่ค่อยจะกินละค่ะเนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ได้แต่ช่วยอย่างนี้ค่ะอู้ วันนี้มันจะขอ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะ ไม่สามารถที่จะช่วยทุกตัวได้บนโลกใบนี้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่างที่แม่อ้อมบอกอะทำเท่าที่ทำได้ อันนี้เราก็ให้มันกินได้นะคะ คือ ถ้ามันป่วยมากๆมันถึงจะยอมเราอันนี้แม่อ้อมไม่รู้ว่าไงอย่างที่บอกค่ะว่า มันกินได้มันก็ไม่ป่วยเอานภาที่ตอนเย็นกินทำไมที่ตอนเช้าไม่กิน อ่ะกินไปสิลูกจะให้แม่เอาไปไว้ข้างในไหม เนี่ยเดี๋ยวเขี่ยให้อืม อืม เดี๋ยวแม่คลุกให้เดี๋ยวแม่คลุกให้เมื่อเช้าว่ากินนิดเดียวนี่แม่อ้อมให้แค่ครึ่งซองไงเอาอีกเปล่านภา เอาอีกจะเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมเทให้มันอีกหน่อยนึงป่ะจอดรถรอแล้วมันมันยังไม่ลงมานี่มันตามมาแต่มันไม่กล้าเข้าใกล้นภาค่ะ <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวนภาตบ <laughs> รอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ลูก มีมีโอโกด้วยรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่จะให้แม่อ้อมยืนเฝ้ากินกินได้เยอะค่ะถ้ายืนเฝ้ากิน บางทีเราก็รีบเนาะเราก็เฝ้าไม่ได้เนาะอย่าไปกินของเขานะลูกไม่เอาเขาตากไว้ หรือว่าให้นก ใส่ให้นก กินหมดฮะหมดไหมนะพา ถ้าหมดจะแม่ให้อีกลูก สงสัยจะหิวเดี๋ยวแม่อ้อมให้อีกค่ะ มันใช่เรื่องไหมคะ มันใช่เรื่องไหมให้ยืนเฝ้าเนี่ย ฮะ เหมือนแบบเออยืนเฝ้าแล้วสบายใจกินได้เยอะ ถ้าไม่ยืนเฝ้ากินนิดเดียว ทิ้งชามเลยไปนู่นไปนั่งข้างใน ขาหน่อยก็ไม่ได้ระแวงรอเดี๋ยวลูกดำ ต้องยืนเฝ้า พอไหม ถ้าเหลือแม่ไปให้ดำนะ กินต่อค่ะ เดินไม่ได้อ่ะเดินก็ไม่กิน